สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ดวงเงินทรงพลัง คนสี่ราศีนี้ได้เจอแหล่งทรัพย์ใหม่ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนสี่ราศีค่ะ ที่มีเกณฑ์เตรียมรับทรัพย์ รับเงินรับทองกันได้เลยในช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับ4ราศีที่มีเกณฑ์การเงินทรงพลังเตรียมตัวรับทรัพย์ในช่วงนี้ค่ะ ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทองของชาวราศีกันค่ะ ที่ดวงการเงินทรงพลังมากๆ มีโอกาสรับรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำ ความมั่นคงทางการเงินมีเข้ามาในชะตาชีวิตของพวกท่านที่เกิดราศีกันแล้วนะคะ ถัดมาราศีที่2คือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะ ชาวเมถุนเป็นดาวเด่นในเรื่องของโชคของลาภนะคะ โดยเฉพาะโชคจากทางไกล การเดินทางมีโอกาสได้โชคกลับมาในชีวิตของพวกท่านด้วยค่ะ ถัดมาราศีที่3คือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ ชาวราศีเมษช่วงนี้การเงินมีความคล่องตัวนะคะ ได้พบแหล่งทำเงิน มีโอกาสในเชิงของรายได้ที่ดีเข้ามาในชีวิต แทนที่อุปสรรคและความติดขัดทางด้านการเงินค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายนค่ะ ชาวราศีมีนการเงินมีความคึกคักค่ะ โดยเฉพาะจากการร่วมหุ้น ลงทุนจะส่งผลดี ทำให้มีกำไรเป็นกอบเป็นกำ การเงินงอกเงย ได้พบเจอโอกาสรับทรัพย์ในชีวิตช่วงนี้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าคนทั้ง4ราศีนี้ดวงเงินทรงพลังเข้ามาแล้วค่ะ การเดินทางมีโอกาสได้รับโชคลาภและก็ได้พบแหล่งทำเงินใหม่ๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสีราศีที่เรียกได้ว่าดวงการเงินทรงพลังในช่วงนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ